สวัสดีครับ มาพบกับกบอีกเช่นเคยครับ กับช่อง Car toyota By กบซ่าเพจ Facebook toyota ป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจครับนี่ วันนี้ผมเตรียมส่งมอบเจ้า Fortuner นะครับ สองจุดสี่ G Leader ครับ ก็เป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่ตอนนี้นะครับกระแสกำลังมาเลยนะครับสำหรับสนนเจ้าราคาของเขาอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนนะครับเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าสีขาวมุกก็เพิ่มเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับผมนี่นะครับ มาด้วยไฟหน้านะครับ นี่แบบไฟ beam นะครับ แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟ daytime ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่นะครับตัวกันชนหน้านะครับเป็นของ Legender มาให้ รุ่นนี้ปรับปรุงใหม่ประมาณได้ สอง เดือนนะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ยฮะ แล้วก็ตรงกันชนด้านหลังนะครับ ก็ใส่เป็นของตัว Legender ให้เลยนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Leader ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็คิ้วตรงนี้นะครับ ก็ตัดนะครับด้วยสีดำครับ เพิ่มความดุดันนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ หรือว่าคลิปวันก่อนนะครับ เจ้าตัวนะครับของเอ่อ Leader นะครับ หลังคาจะไม่ใช่เป็นหลังคาดำนะครับนี่นะครับ ลูกค้าบางท่านก็สามารถเป็น wrap หลังคาดำได้เลยนะครับ คันนี้ผมก็เตรียมส่งมอบครับ นี่ใส่คิ้วกันศาสตร์ให้ครับ แล้วก็ล้อนี่ครับอัลลอยครับ ลายเดียวนะครับกับตัวเอ่อ Legender เลยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับอ่ะเรามาดูครับขอบนะครับ ขนาดยางนะครับสองหกห้านะครับหกสิบ อาร์ สิบแปด ครับผมนี่แบบนี้ไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในครับว่าภายในมีอะไรยังไงบ้างนะครับ ส่วนภายในนะครับ ก็ผมเคยทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วตรงแผงประตูทางด้านคนขับนะครับ ขวามือนะครับ กระจกขึ้นลงนะครับ แบบออโต้นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ พับกระจกได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังครับ แบบนี้ให้เลยนะครับ push start ครับ smart key ครับ แล้วก็สวิตช์ควบคุมที่พวงมาลัยหน้าจอครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี หรือว่าเครื่องเสียงครับ ระบบเกียร์แบบ ซี วี ที นะครับเจ็ด speed ครับ มีบวกลบให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัว Eco Mode แล้วก็ Power Mode ครับ หน้าจอนะครับ เล่น Applecarplay นะครับ ใครอยากดูคลิปนะครับ ที่ผมเคยทำไว้นะครับว่าเอ่อ Applecarplay นะครับ สามารถต่อดูหนัง YouTube อะไรได้ก็ไปดูในลิงก์ได้เลยนะครับ อันเก่านะครับนี่นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้ตัว G ครับ เรามาลองดูตรงด้านหลังครับ นี่เบาะพับได้นะครับ ระบบแอร์แบบดิจิตอลนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ช่องเสียบไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บวกกับ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่สวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ แอร์ก็มีให้เรียบร้อยนะครับ นี่ มือจับอะไรเป็น no back มีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูเรื่องเครื่องกันครับว่าเครื่องยนต์คันนี้นะครับ สองจุดสี่ ลิตรนะครับมีอะไรยังไงบ้างนะครับนี่ครับก็เป็นระบบเครื่องยนต์นะครับ สองจุดสี่ ลิตรของเจ้า fortunerleader ครับ นี่นะครับ สายวัดน้ำมันเครื่องนะครับปั๊มโซล่านะครับแล้วก็ที่เติมปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็น้ำมันพวงมาลัย power นะครับ น้ำมันเบรกน้ำยาหม้อน้ำนะครับ เอ่อผมแนะนำนะครับให้ลูกค้าหรือเพื่อนๆคอยเปิดดูบ้างนะครับเผื่อบางทีนะครับเอ่อมีหนูหรือมีอะไรเข้าไปทำรังหรืออะไรหรือเปล่านะครับตรงนี้เราจะได้ดูนะครับเบื้องต้นนะครับนี่ สวยๆแบบนี้ไปเลยครับส่วนข้อมูลการใช้งานการรักษานะครับหรือการเช็คระยะผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วลองย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ